ที่มาและวัตถุประสงค์ อย่างที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะคะ ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ทางผู้ผลิตเนี่ยจึงได้ผลิตแอปพลิเคชันเที่ยวใกล้บ้านขึ้นมานะคะ เพื่อตอบสนองความต้องการของนักท่องเที่ยวนะคะ โดยที่แอปพลิเคชันนี้นะคะ จะเป็นแอปพลิเคชันที่แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านร้านอาหารแบบปลอดภัยนะคะ ที่สามารถตรวจสอบจำนวนผู้เข้าใช้นะคะ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสได้นั่นเองค่ะ วัตถุประสงค์นะคะคือ หนึ่ง นะคะ มุ่งเน้นให้ผู้ที่ต้องการจะท่องเที่ยวเนี่ยได้รับประสบการณ์ทางการท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น และยังเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ ให้ผู้คนออกมาท่องเที่ยวมากขึ้นค่ะ สอง นะคะ คือแอปพลิเคชันนี้ มีมาตรการความปลอดภัยแบบ New Normal ตามที่รัฐบาลกำหนดค่ะ Marketing นะคะ Age Segment นะคะ ลูกค้าหลักนะคะจะเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเป็นกลุ่มค่ะ Key Target นะคะ กลุ่มตลาดเป้าหมายของเรานะคะ คือกลุ่ม Gen Z ถึง Baby Boomer ค่ะ โดยจะเน้นการตลาดแบบแตกต่างนะคะ คือลงทุนสูง ผลิตภัณฑ์แบ่งตามราคาตามความสามารถในการซื้อของลูกค้าค่ะ Proposition นะคะ ก็คือจะเน้นเป็นลักษณะ more for less ค่ะ คือเน้นลูกค้าหลายกลุ่ม มีราคาปานกลาง แล้วก็ของมีคุณภาพค่ะ SWOT Analysis จุดแข็งนะคะ ด้านบุคลากรเนี่ย ผู้ผลิตนะคะ เป็นผู้ที่มีศักยภาพสูง มีความรู้ มีความชำนาญในการสร้างสรรค์ แล้วก็ดัดแปลงแอปพลิเคชันให้แปลกใหม่นะคะ แล้วก็ตรงความต้องการกับกลุ่มผู้ใช้งานมากที่สุดนั่นเองค่ะ ด้านผลิตภัณฑ์นะคะ แอปนี้นะคะ เป็นแอปที่มีข้อมูลครบทุกด้าน มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ แล้วก็สามารถใช้งานแอปพลิเคชันในด้านต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
Weakness จุดอ่อน ด้านบุคลากรเนี่ยแอปพลิเคชันยังอยู่ในการพัฒนาโปรแกรมเบื้องต้น ต้องมีข้อมูลที่แน่นและถูกต้อง ข้อมูลที่ต้องปรับเปลี่ยนตลอดเวลาให้ทันต่อสถานการณ์ของโลก ทำให้ทีมพัฒนายังขาดบุคลากรอยู่ ด้านผลิตภัณฑ์ รูปแบบของแอปพลิเคชันมีความจำเป็นต้องใช้อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง และยังขาดในเรื่องของการลงทุนในการพัฒนาโปรแกรม ใช้ต้นทุนในการพัฒนาสูง ด้านโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ทางผู้ผลิตหรือทีมพัฒนาโปรแกรมยังขาดเรื่องการจัดการทางการตลาดที่ดี เพราะไม่มีงบประมาณมากพอ Opportunity โอกาส ด้านเทคโนโลยี แนวโน้มในการเข้าถึงเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเข้าถึงอินเทอร์เน็ตในอุปกรณ์เคลื่อนที่เนี่ยสามารถเข้าถึงได้อย่างกว้างขวางนะคะทำให้ผู้ใช้งานเข้าถึงแอปพลิเคชันได้ทันท่วงที ได้เปรียบคู่แข่งในการใช้งานง่ายและมีลูกเล่น ด้านรัฐบาลได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาล เนื่องจากรัฐบาลมีนโยบายกระตุ้นให้มีการท่องเที่ยวในประเทศ ด้านคู่แข่ง ตัวแอปพลิเคชันมีความแตกต่างในการใช้งานเมื่อเทียบกับแอปพลิเคชันของคู่แข่ง ใช้งานง่ายและมีแพลตฟอร์มที่สวยงาม Threat อุปสรรค ด้านเศรษฐกิจ ปัจจุบันการท่องเที่ยวได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาในไทยน้อยลง จึงไม่มีผู้ให้ความสนใจในการท่องเที่ยว ด้านกฎหมาย รูปแบบของการใช้แอปพลิเคชันอาจทำให้เกิดการละเมิดลิขสิทธิ์ทางปัญญา ด้านคู่แข่ง ธุรกิจด้านนี้มีการพัฒนาอยู่ตลอดไปตามเทคโนโลยี มีคู่แข่งรายใหม่เข้ามาในตลาดมากขึ้น และส่งเสริมการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ได้ดีกว่า
พฤติกรรมของลูกค้า โดยสามารถแบ่งลูกค้าได้ดังนี้ หนึ่ง ลูกค้าที่เดินทางมาคนเดียว จะใช้แอปเที่ยวใกล้บ้านเพื่อวางแผนการเดินทางและกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง สอง ลูกค้าที่เดินทางมาเป็นกลุ่ม ส่วนมากจะมากับกลุ่มเพื่อน จะใช้แอปเที่ยวใกล้บ้านเพื่อเปรียบเทียบราคากับสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆ สาม ลูกค้าที่มากับครอบครัว มักจะเป็นครอบครัวที่ไม่ใหญ่มาก จะใช้แอปเพื่อตัดสินใจในเรื่องของเมนูอาหารสถานที่ท่องเที่ยว สี่ ลูกค้าวัยทำงาน เป็นวัยที่มีวันหยุดไม่มาก และเป็นวัยทำงานจึงมีกำลังซื้อค่อนข้างสูง มักจะเลือกสถานที่ท่องเที่ยวหรือร้านอาหารที่ดูดีและมีคุณภาพ ปัจจัยแวดล้อมทางการตลาดโรงแรม ปัจจัยระดับจุลภาค หนึ่ง ปัจจัยภายในองค์กร คนไทยส่วนมากมีความต้องการจะท่องเที่ยวแต่ไม่สามารถไปเที่ยวได้ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้ผลิตจึงได้ทำการผลิตแอปพลิเคชันเที่ยวใกล้บ้านที่จะตอบสนองความต้องการของผู้คนกลุ่มนี้ เป้าหมายและนโยบายขององค์กร หนึ่ง ให้ผู้ที่ต้องการจะท่องเที่ยวได้รับประสบการณ์การท่องเที่ยว และเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ สอง แอปพลิเคชันเที่ยวใกล้บ้าน มีมาตรการความปลอดภัยแบบ New Normal ตามที่รัฐบาลกำหนด สอง ปัจจัยทางด้านผู้จัดส่งสินค้า ปัญหาโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดการส่งสินค้าได้ล่าช้า เนื่องจากต้องตรวจมาตรฐานความปลอดภัย โดยแอปของทางเราสามารถบอกถึงความต้องการของผู้บริโภคได้ ทำให้สามารถจัดส่งสินค้าได้รวดเร็วยิ่งขึ้น สาม ปัจจัยด้านตัวกลางทางการตลาด ปัจจุบันเป็นยุคของเทคโนโลยี ผู้คนมากมายจึงได้เริ่มหันมาสนใจสื่อโซเชียลมีเดียกันมากขึ้น โดยแอปของทางเราได้ลงโฆษณาผ่านสมาร์ทโฟน สื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ผู้คนจึงได้รู้จักแอปพลิเคชันของทางเราเพิ่มมากยิ่งขึ้น
สี่ ปัจจัยด้านคู่แข่งโดยตรง ปัจจุบันสถานการณ์โควิด สิบเก้า เริ่มดีขึ้น ดังนั้นแอปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้านจึงเป็นสิ่งที่ควรมี ณ ตอนนี้ แต่แอปที่พูดถึงกันนี้ก็มีคู่แข่งด้านการตลาดโดยตรงอยู่พอควร เช่น ภารกิจเที่ยว ไวเบอร์ และ ไมคูเลนซี่ เป็นต้น ปัจจัยที่สำคัญด้านคู่แข่งโดยตรง หนึ่ง เรื่องการให้บริการในแอป มีคุณภาพมากน้อยแค่ไหน ถูกต้องตามความต้องการ และเกิดผลดีกับผู้ใช้บริการหรือไม่ สอง เป็นแอปที่ฟรีหรือว่าเสียเงินมากน้อยแค่ไหน สาม การพัฒนาของระบบ ยิ่งมีการพัฒนาให้ทันสมัยก็ยิ่งตรงกับความต้องการของผู้ใช้บริการ ห้า ปัจจัยทางด้านลูกค้า เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจเกิดการชะลอตัว นักท่องเที่ยวจึงเกิดความต้องการท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก แต่ต้องเป็นการท่องเที่ยวแบบใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง แอปพลิเคชันนี้จึงต้องการที่จะตอบโจทย์นักท่องเที่ยวหลากหลายกลุ่มที่ต้องการท่องเที่ยว หก ปัจจัยด้านสาธารณชน การโฆษณาทางสื่อออนไลน์เป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ แอปพลิเคชันของเราออกแบบมาเพื่อแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวให้แก่ผู้บริโภค เหมาะกับยุคสมัยในปัจจุบันที่เข้าถึงผู้คนได้มากกว่า สะดวกและรวดเร็ว จึงเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ทำให้สร้างรายได้แก่ท้องถิ่น และส่งผลให้เกิดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น ปัจจัยระดับมหภาค หนึ่ง ปัจจัยด้านประชากรศาสตร์ โควิด สิบเก้า มีผลกระทบต่อประชากรที่มีความเปราะบางมากที่สุด และยิ่งเน้นย้ำความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่ในสังคม ซึ่งกลุ่มเปราะบางคือผู้พิการ กลุ่ม แอล จี บี ที เป็นต้น นอกจากนี้กลุ่มผู้หญิงจะมีความเสี่ยงสูงต่อการว่างงาน ในขณะที่แรงงานนอกระบบก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงเช่นกัน เนื่องจากกลุ่มนี้ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมและไม่สามารถรับสิทธิ์ต่างๆในสถานที่ทำงานได้ สอง ปัจจัยด้านเศรษฐกิจ เนื่องด้วยวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้เศรษฐกิจของหลายๆประเทศหยุดชะงักลง และทำให้คนในประเทศไม่มีเงินเหลือเก็บเป็นเงินออม เนื่องจากขาดรายได้ แต่แอปพลิเคชันของเราเป็นแอปพลิเคชันออนไลน์ ทำให้เป็นการลดต้นทุนในการโฆษณา รวมถึงการแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวิทยาการ ที่สามารถประหยัดทรัพยากรด้วยการหันมาใช้แอปพลิเคชันผ่านระบบออนไลน์ของเราได้ สาม ปัจจัยทางธรรมชาติ ทั่วโลกหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมทางด้านทรัพยากรธรรมชาติกันมากขึ้น การตลาดจึงต้องออกแบบหรือปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ให้เหมาะสมแก่การรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ
หนึ่ง ผลิตภัณฑ์หลัก ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะมาในรูปแบบของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการให้ข้อมูล และแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้าน Core Product ที่สอดคล้องกับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ คือการให้ข้อมูลสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อีกทั้งยังแนะนำ trick ในการเตรียมตัว และ Core Benefit นะคะ เน้นที่การค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ตรงตามความต้องการของบุคคลนั้นๆค่ะ สอง ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน แอปพลิเคชันเที่ยวใกล้บ้านนะคะสำหรับการใช้งานพื้นฐานที่มีในแอปนั้น เช่น สถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้าน ที่พัก ร้านอาหาร เมนูแนะนำ สไตล์การแต่งตัว ช่องทางชำระเงินผ่านแอปพลิเคชัน การให้คำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นใช้งาน ตามมาตรการปลอดภัยแบบ New Normal ที่รัฐบาลกำหนดค่ะ สาม ผลิตภัณฑ์คาดหวัง แอปพลิเคชันแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวใกล้บ้าน จะต้องตอบสนองให้มากกว่าความคาดหวังของผู้บริโภค ตอบโจทย์ให้แอปพลิเคชันมีความใช้งานง่าย การจัดการหน้าแอปพลิเคชันที่สะดวก รวดเร็ว ทันสมัย และทันต่อการใช้งานค่ะ สี่ ผลิตภัณฑ์ควบ การเข้าถึงนะคะ ผู้บริโภคสามารถเข้าถึงแอปพลิเคชันของเราได้จากการโฆษณาผ่านแอปพลิเคชันอื่นๆ เช่น โฆษณาผ่าน YouTube บรรยากาศแวดล้อม ผู้บริโภคสามารถเห็นบรรยากาศ การตกแต่ง และสไตล์ของร้านอาหาร หรือสถานที่ท่องเที่ยวผ่านทางแอปพลิเคชันของเราได้ค่ะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกค้า การบริการลูกค้าตั้งแต่เข้าบริการแอปพลิเคชัน จนถึงใช้บริการแอปพลิเคชันเสร็จค่ะ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างลูกค้ากับลูกค้าคนอื่นนะคะ เมื่อคนใช้แอปพลิเคชันมาก แอปพลิเคชันอาจจะใช้งานไม่เสถียรเท่าที่ควร ทำให้ผู้บริการเกิดความไม่พอใจ จึงควรรักษาความสัมพันธ์ลูกค้าไว้ค่ะ ห้า ศักยภาพของผลิตภัณฑ์ ศักยภาพหลักของผลิตภัณฑ์นี้นะคะ คือการดูข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยว ที่ต้องการจะไปได้อย่างละเอียด สามารถตรวจเช็คได้ว่าสถานที่นั้นๆ มีการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างไรบ้าง ช่วยให้การวางแผนการท่องเที่ยวได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
Product สินค้าบริการ Product แอปนี้เป็นแอปพลิเคชันที่มีประโยชน์อย่างมากในการเดินทางไปท่องเที่ยวไม่ไกลบ้าน สามารถค้นหาเส้นทางต่างๆของสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ๆบ้านได้ มีการแนะนำร้านอาหาร ร้านคาเฟ่ และบอกสไตล์การแต่งตัวว่าควรแต่งตัวแบบไหนให้เหมาะสมกับสถานที่นั้นๆ นอกจากนี้แอปพลิเคชันยังสามารถเลื่อนโหมดเดินทางสำหรับรถสาธารณะ ซึ่งจะบอกตำแหน่งการรอรถ รถประจำทางที่ผ่าน ช่วยคำนวณเวลาในการเดินทาง แอปพลิเคชันนี้มีการออกแบบให้ใช้งานง่าย สะดวก รวดเร็ว เหมาะกับยุคสมัยในปัจจุบัน เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนทุกเพศทุกวัย และกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ อีกทั้งราคาก็ยังสมเหตุสมผล สามารถจับต้องได้ในราคา หกสิบเก้า บาท และไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตลอดอายุการใช้งาน Price ราคา แอปพลิเคชันของเราเปิดตัวในราคา หกสิบเก้า บาท ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมตลอดอายุการใช้งาน โดยมีปัจจัยที่มีอิทธิพลในการกำหนดราคาดังนี้ ปัจจัยภายใน หนึ่ง วัตถุประสงค์ทางการตลาด เพื่อให้ได้กำไรสูงสุดของบริษัท สอง ต้นทุนและองค์กร ผู้จัดการฝ่ายการผลิตหรือพัฒนาแอปพลิเคชัน และฝ่ายการตลาดมีส่วนร่วม ปัจจัยภายนอก หนึ่ง ลักษณะของตลาดและอุปสงค์ ตลาดผู้ขายน้อยราย สอง การแข่งขัน การกำหนดราคา เน้นกำหนดราคาให้คงที่ไม่เปลี่ยนแปลง และกำหนดราคาสูงกว่าคู่แข่ง เพื่อต้องการสร้างภาพพจน์ที่ดีให้แก่ลูกค้าหรือผู้ใช้บริการ สาม สภาพแวดล้อมอื่นๆ มีการกำหนดราคาที่ชัดเจน และทำการตลาดเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าต้องการใช้แอปพลิเคชัน โดยการให้ผู้ใช้บริการทดลองใช้แอปพลิเคชันฟรีเป็นเวลาหนึ่งเดือน ในการกำหนดราคาสินค้า กลยุทธ์การกำหนดราคา ในปัจจุบันธุรกิจมีการแข่งขันสูงมาก ดังนั้นจึงต้องใช้กลยุทธ์ต่างๆในการส่งเสริมการตลาดและการกำหนดราคา เพื่อเป็นการจูงใจและกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความต้องการสินค้า โดยภายในเดือนมกราคม แอปพลิเคชันได้ทำการเปิดตัวมาในราคา หกสิบเก้า บาท ใช้กลยุทธ์การกำหนดราคาสูง แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ผู้บริโภคยังไม่สามารถเดินทางไปท่องเที่ยวได้ ทำให้ผู้บริโภคอาจจะยังไม่สนใจในแอปพลิเคชัน ดังนั้นกลยุทธ์ที่สอง คือ ใช้กลยุทธ์เพื่อการส่งเสริมการตลาด โดยให้ลูกค้าทดลองใช้แอปพลิเคชันฟรี หนึ่ง เดือน เป็นการกระตุ้นให้ลูกค้าสนใจในผลิตภัณฑ์ ให้ลูกค้าได้รับรู้และเข้าถึงข้อมูล ทราบถึงข้อดีของแอปพลิเคชัน โดยการใช้กลยุทธ์นี้ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม หลังจากผ่านช่วงล็อกดาวน์ในเดือนมิถุนายน ผู้บริโภคมีความสนใจที่จะเดินทางท่องเที่ยวมากขึ้น โดยกลยุทธ์ที่ สาม ที่ใช้ คือ กลยุทธ์เพื่อส่งเสริมการตลาดเพื่อเป็นการดึงดูด ลูกค้าที่ยังไม่เคยได้ทดลองใช้หรืออยากจะใช้สำหรับลูกค้าที่ได้ทำการทดลองใช้มาแล้ว ให้มาซื้อแอปพลิเคชันมากขึ้น โดยเสนอราคาที่ สี่สิบเก้า บาท จากปกติ หกสิบเก้า บาท เป็นโปรโมชั่นในเดือนมิถุนายน หลังจากนั้นการใช้กลยุทธ์กำหนดราคาเพื่อภาพลักษณ์ในเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม โดยเสนอราคาแอปพลิเคชันที่ หกสิบเก้า บาท เป็นการกำหนดราคาเพื่อให้ลูกค้ารู้สึกว่าสินค้ามีคุณภาพดี มีความโดดเด่น และมีความคุ้มค่ากับราคาที่ลูกค้าจ่ายไป
ช่องทางการจัดจำหน่ายแอปเที่ยวใกล้บ้านนะคะ จะเป็นตัวกลางในการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ Travel Agent ค่ะ คือเราจะจองที่พักและท่องเที่ยวต่างๆ โดยผ่านตัวกลางแบบ Business to Customer นะคะ ซึ่งไปถึงลูกค้าโดยตรงเลยค่ะ โดยการจองผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะ ความสำคัญของตัวกลางนะคะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยจองได้ง่ายขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นต้องเดินทางด้วยตนเองค่ะ ปัญหาช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ เงื่อนไขยกเลิกที่มีจำกัดทั้งเรื่องการยกเลิกในหลายขั้นตอนค่ะ แนวโน้มช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ ผู้คนส่วนมากนะคะ เปลี่ยนพฤติกรรมเป็นจองผ่านแอปพลิเคชันแทนค่ะ ด้านกลยุทธ์ของเรานะคะ ก็คือจะชำระเงินที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผ่าน Mobile Banking ค่ะ Internet Counter Service ค่ะ แล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม นะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ เดือนมกราเราจะเปิดตัวราคาแอปในราคาที่ปกติค่ะ เดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภานะคะ เมื่อมีสถานการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมานะคะทำให้เราเนี่ย ส่งเสริมทางด้านการตลาดโดยการให้ใช้แอปพลิเคชันฟรีค่ะ
การส่งเสริมการโฆษณาค่ะ โดยเรานะคะจะจัดทำป้ายโฆษณาโปรโมทแอปพลิเคชันของเราค่ะ เพื่อให้ได้เข้าถึงลูกค้าได้อย่างครอบคลุมมากขึ้นนะคะ ซึ่งหน้าตาของป้ายโฆษณาของเรานะคะ ก็จะอยู่ทางด้านขวาของสไลด์เลยค่ะ ซึ่งสีของป้ายที่เราใช้นะคะ ก็จะเป็นโทนสีฟ้าค่ะทำให้รู้สึกมองแล้วสบายตามากเลยค่ะ โดยเรานะคะจะแบ่งการเผยแพร่โฆษณาของเรานะคะ ออกเป็น สาม ช่องทางค่ะ อย่างที่หนึ่งนะคะก็คือสื่อโฆษณาดิจิทัลกลางแจ้งค่ะ เช่นนะคะ พวกป้ายที่ติดตามป้ายรถเมล์ค่ะ หรือติดตามทางริมถนนนะคะ สองค่ะ สื่อโฆษณาระบบขนส่งมวลชน เช่น ป้ายที่ติดตามรถขนส่ง พวกรถเมล์หรือรถไฟฟ้าค่ะ สามนะคะ สื่อโฆษณาออนไลน์ค่ะ พวกโฆษณาที่ใช้ในแอปพลิเคชันยอดนิยมค่ะ เช่น Instagram หรือ Facebook ค่ะ การสร้างจุดเด่นนะคะ ลูกค้าสามารถเห็นได้ง่าย รู้สึกสนใจ และต้องการที่จะทดลองใช้งานแอปพลิเคชันของเราค่ะ Process นะคะ กระบวนการบริการ แนวคิดการมุ่งเน้นลูกค้า แอปของเรานะคะ จะต้องมีคุณภาพที่ดี การใช้งานสะดวก ไม่สิ้นเปลืองอินเทอร์เน็ต การทำงานมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว มีการอัปเดตข้อมูลล่าสุดอยู่ตลอดเวลา หน้าตาของแอปมีความทันสมัย เห็นแล้วสะดุดตาค่ะ แนวคิดกระบวนการนะคะ feedback ของลูกค้าที่ได้จากการทดลองใช้งาน แอปเที่ยวใกล้บ้านของเรา มีความเสถียรภาพของแอปพลิเคชัน โปรโมชั่นจากโรงแรมหรือร้านอาหารที่เป็นคู่สัญญาของแอปของเราค่ะ
Physical Evidence ปัจจัยการจัดการสภาวะทางกายภาพ หนึ่ง ลูกค้าผู้ใช้บริการ จากสถานการณ์โควิดในปัจจุบัน แอปพลิเคชันของเราสามารถตอบสนองในด้านของการตรวจสอบความสะอาดให้แก่ลูกค้า สอง บุคลากรผู้ให้บริการ การให้บริการของเราเป็นรูปแบบแอปพลิเคชันออนไลน์ จึงไม่มีพนักงานบริการโดยตรง สาม กระบวนการปฏิบัติงาน ต้องอาศัยนักพัฒนาโปรแกรมในการควบคุมดูแลแอปพลิเคชัน เพื่อให้เกิดความเสถียรต่อการใช้งาน สี่ งบประมาณการลงทุน เงินลงทุนไม่สูงมากในการโฆษณาผ่านสื่อออนไลน์ ห้า แผนงานกลยุทธ์ด้านการตลาด เมื่อลูกค้าทดลองใช้ เราจะจัดโปรโมชั่นฟรีเฉพาะเดือนกุมภาถึงพฤษภาคม องค์ประกอบของสภาวะทางกายภาพการบริการ สิ่งอำนวยความสะดวกภายนอก ภาพลักษณ์ของแอปพลิเคชันที่ดึงดูด โดยรูปแบบแอปของเราจะใช้สีฟ้าอ่อนแกมเขียวเพื่อให้รู้สึกสบายตา สัญลักษณ์จะมีจุดเช็คอินวางบนหลังคาบ้าน สื่อถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้บ้าน สิ่งอำนวยความสะดวกภายใน ตัวแอปจะมีความเสถียรและใช้งานง่าย พื้นที่การให้บริการจะเป็นรูปแบบการบริการด้วยตนเอง Self Service ตั้งแต่การโหลดแอปไปจนถึงการใช้งานต่างๆ โดยจะมีคำแนะนำสำหรับผู้เริ่มต้นใช้ครั้งแรก การตัดสินใจจัดการสภาวะทางกาย มีการสื่อสารระหว่างลูกค้าและผู้ให้บริการ โดยทางเราจะมีแอดมินคอยตอบคำถามลูกค้ากลับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง บุคลากรภายในองค์กร ตำแหน่งพัฒนาแอปพลิเคชัน จะมีหน้าที่คิดค้น พัฒนาแอปพลิเคชันให้สมบูรณ์และเสถียรอยู่ตลอดเวลา กระบวนการเลือกสรรบุคลากร หนึ่ง พิจารณาจากประวัติส่วนตัว จบจากสาขาที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศ สอง สัมภาษณ์ ดูจากทัศนคติในการทำงาน สาม ทดสอบความถนัด จะให้มีการทดลองคิดค้นแอปขึ้นมา สี่ ตรวจร่างกาย มีร่างกายพร้อมในการทำงาน และ ห้า ตัดสินใจเลือกและจ้างงาน จากผู้ที่มีคุณสมบัติตรงตามความต้องการของเรามากที่สุด
ตำแหน่งแอดมินขององค์กรนะคะ มีหน้าที่อัปเดตสถานการณ์โควิดที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว และตอบคำถามรับฟังปัญหาเกี่ยวกับแอปพลิเคชันให้กับลูกค้า การคัดเลือกบุคลากร พิจารณาจากเรซูเม่ สัมภาษณ์งาน ทดสอบตอบคำถาม ตรวจร่างกาย และตัดสินใจจ้างงานตามลำดับค่ะ ตำแหน่งบัญชีนะคะ มีหน้าที่คำนวณ อนุมัติ ทำบัญชีรายรับรายจ่าย ค่าจ้างบุคลากร รายงานภาษี สรุปยอด และตรวจสอบความถูกต้องของเอกสาร การคัดเลือกบุคลากร พิจารณาจากเรซูเม่ สัมภาษณ์ ทดสอบความสามารถ ตรวจร่างกาย และตัดสินใจจ้างงานตามลำดับ ตำแหน่งฝ่ายการตลาด มีหน้าที่หากลยุทธ์ ทำโฆษณาเพิ่มยอดขาย และส่งเสริมภาพลักษณ์ของแบรนด์ การคัดเลือกบุคลากรนะคะ จะพิจารณาจากเรซูเม่